การเปิดตัว REDMAGIC 11 Pro สมาร์ทโฟนเกมมิ่งรุ่นแรกที่มาพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวแบบหมุนเวียน การเปิดตัวของ REDMAGIC 11 Pro ได้สร้างความฮือฮาในวงการสมาร์ทโฟน ด้วยการเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ ที่ไม่เคยมีมาก่อน ในสมาร์ทโฟนเกมมิ่ง โดย REDMAGIC ได้นำเสนอระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวแบบหมุนเวียนจริงที่เรียกว่า AquaCore ซึ่งทำให้สมาร์ทโฟนนี้สามารถจัดการกับความร้อนที่เกิดขึ้นระหว่างการใช้งานหนักๆ เช่นการเล่นเกมที่มีกราฟิกสูง หรือการสตรีมมิ่ง ได้อย่างมีประสิทธิภาพระบบ AquaCore ใช้ของเหลวฟลูออไรด์ที่ไหลเวียนภายในตัวเครื่อง เพื่อดึงความร้อนออกจาก ซี พี ยู และแบตเตอรี่โดยตรงโดยออกแบบมาให้เครื่องทำงานได้เสถียรแอร์เหมาะจะใช้งานติดต่อกันเป็นเวลานาน ระบบระบายความร้อน AquaCore มีคุณสมบัติที่น่าสนใจดังนี้ ห้องไอน้ำขนาดใหญ่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบหก มม พร้อมโครงสร้าง สี่ ดี วี ซี ที่จดสิทธิบัตรเพื่อเพิ่มการกระจายความร้อน ชั้น Liquid Metal สามจุดศูนย์ ที่ช่วยให้การถ่ายเทความร้อนได้อย่างรวดเร็ว พัดลมเทอร์โบแฟนที่หมุนเร็วถึง สองหมื่นสี่พัน รอบนาทีช่วยเพิ่มการไหลเวียนของอากาศ ปั๊ม พี เอส โอ และช่องจิ๋วที่ช่วยในการหมุนเวียนของเหลวในตัวเครื่อง ของเหลวฟลูออไรด์ที่ไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้าปิดผนึกอย่างดีเพื่อป้องกันการรั่วซึม และทนต่ออุณหภูมิสูงได้อย่างยอดเยี่ยม รุ่นโปร่งใสพิเศษที่ให้คุณได้เห็นระบบระบายความร้อนภายในได้อย่างชัดเจน REDMAGIC 11 Pro ไม่เพียงแค่มีเทคโนโลยีระบายความร้อนที่ทันสมัย แต่ยังมาพร้อมกับสเปคที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะ ชิป Snapdragon 8 Elite Gen ห้า ที่มี Red Core อาร์ ซี และ ซี พี ยู Oryon ความเร็วสูงสุด สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ RAM สูงสุด ยี่สิบสี่ จี บี แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ที และพื้นที่เก็บข้อมูลสูงสุด หนึ่ง ที บี ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง Pro หน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดแปดห้า นิ้วความละเอียด สองพันหกร้อยแปดสิบแปด หนึ่งสองหนึ่งหก พิกเซล Refresh Rate สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และความสว่างสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย นิตส์ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ เจ็ดพันห้าร้อย mAh รองรับการชาร์จเร็วทั้งแบบสาย และไร้สายที่ แปดสิบ วัตต์ กล้องหลัง สาม ตัวความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี ห้าสิบ เอ็ม พี สอง เอ็ม พี พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส และกล้องหน้า สิบหก เอ็ม พี ระบบเสียงสเตอริโอคู่ พอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง ช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร รองรับ เอ็น เอฟ ซี และ Dual จี พี เอส ปุ่ม Shoulder Triggers แบบสัมผัส ห้าร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมระบบสั่น ซี ดี และไฟ RGB รอบตัวเครื่อง ระบบปฏิบัติการ REDMAGIC โอ เอส สิบเอ็ด บน Android สิบหกจุดศูนย์ กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด และดีไซน์โปร่งใส ที่ให้คุณเห็นระบบระบายความร้อนภายใน รุ่นต่างๆ และราคา รุ่น Cryo สีมาตรฐานเศร้า RAM สิบสอง จี บี ROM สองร้อยห้าสิบหก จี บี ราคา เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท รุ่น Sub-Zero RAM สิบหก จี บี ROM ห้าร้อยสิบสอง จี บี ราคา แปดร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ ประมาณ สามหมื่นหกร้อย บาท RAM ยี่สิบสี่ จี บี ROM หนึ่ง ที บี ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ประมาณ สามหมื่นหกพัน บาท รุ่น Netflix RAM สิบหก จี บี ROM ห้าร้อยสิบสอง จี บี ราคา แปดร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ RAM ยี่สิบสี่ จี บี ROM หนึ่ง ที บี ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ REDMAGIC 11 Pro เปิดตัวในช่วงเวลาที่สมาร์ทโฟนเกมมิ่งเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้น ทั้งในแง่ของการใช้งานที่ต้องการประสิทธิภาพสูง และการจัดการความร้อนที่มีประสิทธิภาพ ระบบระบายความร้อนใน AquaCore ของ REDMAGIC 11 Pro นั้น ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ ที่อาจจะเป็นมาตรฐานใหม่ของมือถือเกมมิ่งในอนาคตการเปิดจองล่วงหน้าจะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของ REDMAGIC